สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 43 45 47 48 70 71 73 74 75 78 จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 5 5 4 4 8 8 4 7 7 8 8 7 เนาะ4 กับ 8 เยอรมันกับรัสเซียมาเหมือนกันเนาะ เยอรมันกับอังกฤษนะ ต่างกันกับ5 กับ 7 0 กับ 2 ต่อไปเยอรมนี 0 กับ 2 4 กับ 8 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 2 0 2 4 2 6 2 8 0 8 2 4 2 6 2 2 4 แล้วก็ 0 4 2 นะคะ จับคู่ก็ 0 2 0 4 0 6 0 8 เนาะ 6 มาใส่อีกตัวหนึ่งเลขคู่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไปรัสเซีย 4 กับ 7 6 กับ 9 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 0 7 1 7 3 7 4 7 6 7 9 ตามตัวจะซื้อตามไม่ซื้อตามไม่เป็นไรเด้อ เราลงให้ดูเนาะ 1 4 2 4 7 1 7 4 6 7 6 9 7 7 9 3 7 9 เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่อย่างนี้ก็ได้นะ มันนี่4มาทั้ง3แนวทางเด้อ 4 กับ 4 7 8 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ 4 กับ 7 อังกฤษกับรัสเซียมาตรงกันนะคะ 4 กับ 8 เยอรมนีกับอังกฤษ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ อันไหนตรงกันก็จดได้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้ามา โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ